มาเลยครับพี่น้องด้วยครับ มาเลยครับผม
ยกขึ้นหน่อยลูก สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าแม่จะถ่ายเอาลูก
สวัสดีครับ
เยี่ยมเป่าส้มตำทะเลเดือดป่าแตกพ่อแม่พี่น้องจ้าคลิปนี้ตั้งชื่อให้ส้มตำทะเลเดือดป่าแตกเพราะว่าหยังพ่อแม่พี่น้องเบิ่งที่หลัง
บักพริกโอ้ยมีบักมียะมีบักฮุ่ง
มีหยังเนี่ยเนี่ย ส้มตำ
ตำ
แล้วก็มีเห็ดนางรมของเฮาเห็ดนางรมเก็บมาอ่อนๆใหม่ๆเลยพ่อแม่พี่น้อง
เห็ดนางรม เห็ดนางรมลูกชิ้นปลาหมึก
ปลาหมึกลูกชิ้นกุ้งหมูยอปาดพ่อแม่พี่น้องจ๋า
แล้วก็หมูยอ
ไปจัดเต็มเลยลูกชายขอมาคุณแม่จัดให้เอาบักหลาเอาอีกจักลูกดู ข้างหลังบ้านอย่าเบิ่งเด้อพี่น้องหกหกเพราะว่าอันตากผ้าน้ำแล้วก็มองหันมองไอ้จุดไฟ บ่ทันได้เก็บบ่ทันได้กวาดกลับมาหอดบ้านกะจัดส้มตำให้ลูกชายเลยมามาแซ่บนำกันสองแม่ลูกจ้ะ สวัสดีจ้าอย่างเป็นทางการเด้อพ่อแม่พี่น้องอันเสื้อเปื้อนปลาหมึก
อ๋อ สวัสดีครับ
ปลาหมึกอันนี้ มาบัดนี้
มา
สองแม่ลูก
ใส่มือได้บ่นี่ครับผม
ใส่โลดสิใส่จังไดก็ใส่โลด
เบิ่งได้ครับ ปลาหมึกไข่นะ
อืม สุดยอด
เออเต็มเลย
สุดยอดสุดยอดแซ่บแซ่บ
เดี๋ยว
สองแม่ลูก
โอเคนะครับแม่ตรงเนี้ย
อืม
อืม
สุดยอดมันเป็นให้หนังเนาะ
ครับครับผม ว่าไงแม่
อุ้ย <laughs> อันนี้มันสอนนี่ตัวนี้สอนกลาง
อืม
กินมือเลยล่ะ เห็ดเก็บมาใหม่ๆแบบสุดยอดแสบความแสบเลยแหละ
มือข้ามยังไงนะครับโต มาแล้ว
แบบ
ช่วงไข่แท้
อืมเห็ดเนี่ยเอา ลองเปลี่ยนหุ่นกินบ้าง จะเป็นอย่างหก เห็ดหล่น
มาได้
เฮ้ย เอามาก่อน พี่น้องกลัวสิได้ฉากกลัวสิจัดฉากได้
อืม
<laughs> โอเคแจมแจง กินต่อบัดนี้
ใส่มือเลยไหม
อืม ไปใส่ทั้งมือทั้งมือละ
เห็นไหมคุยแล้วใช่ไหม
อืม
มีปลาแดกรสสีเอา
นี่ดอกไม่จะประแดกตอนเห็ดหวานหวานกรอบเนาะลูกเนาะ
อืม
ปลาหมึกโอ้น้ำแตกเลยเป็นตัว ปลาหมึกกล้วย กล่องไก่ไปบ่
พอเออพอดีแล้ว กุ้งนะครับ มีหลายตัวหลายแนว อืม
ก็สิได้กินสองแม่ลูก ลูกสาวไปเฮ็ดงาน แฟนแพ้กับท่านได้กลับ
มีกากหมูอยู่ป่ะ
ไม่มี
เออหลายปวดแล้วนัวเนาะ อันนี้ก็คักปวดละ
อืม เมื่อกี้นี่เฮ็ดน้ำเฮีย <laughs> หมุนกล่องหมุนไปหมุนมาเฮ็ดน้ำเฮียพี่น้องเอ้ย แต่อยากหัว มุมนี่แจ้งใส่ได้มุมนั้นบ่แจ้งเนาะ มุมที่เราเคยนั่งกินอ่ะ
อืม ยังไง
อืมก็มีไฟ แต่แปลก หนูว่าไงแจ่มแจ้งดีไหม
แจ่มจันทร์ตะวันแดงอืม
อืมเห็ด อืมแบ่งกัน ว่าว่าเผ็ดก็กินน้ำได้
สมัคร
<laughs> อ๋อ มันว่าแห้งน่าให้เผ็ดอืมเผ็ดอยู่เด้อ
เออจะไปไม่ทางเพชรเนาะ
ขออนุญาตใช้มือเด้อ
โอ้ยบอกพริกแมวเรือ อืม
คลิปนี้มันชื่อว่า ส้มตำ
ปลาแตก ทะเลเดือด
ป่าแตกทะเลเดือด
จักปลายใช้ไม่จะเหื่อนอยู่เนี่ย
จะเฮ็ดนั่นเลย
ทำหนังไหมเนี่ย
อืม
เนาะนึงอ่ะ
อืม
อืมนี่หวานเด้อ
ปลาหมึก อัน หมึกปลาหมึกกระเด็นใส่ ล่างปลาหมึก ปลาหมึกเป็นโตแบบนี้เนาะ บ่ได้ลอกดอกกินเลย สวงบ่
อืม
สวงบ่
รวม ครับนะ
บ่อยากต้มน้ำจีน <coughs> เพราะมันหลายแล้ว กราบขอโทษขออภัยจะกินมุ่มมาก <coughs> วิธีของการกินส้มตำมันต้องแบบนี้นะลูกนะ
อืมแบบมูมูมาก
อีสานบ้านเฮา อืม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 
ๆตัวใคร
เฮ็ด
หนักที่แดงนะ
ฮะ
อยากกินอะไรไหม แกงส้มใส่มะละกอ
อืม มันต้องแบบฮงเฮิมลูก จำได้ไหม
อืมเอา
อืมเหนียวแป๊บนึงกินเข้าไป แกงส้มมันก็ใส่ปลากระป๋อง อร่อย สองแม่ลูกจัดเต็มเลยพี่น้อง ล้นถาด ทั้งทะเลทั้งอันนี้
ว่าเพชรตายวันเนี้ย ไม่ถอยอ่ะ
ชิมคำใหญ่สองคำ ไม่เผ็ดเลยนะ อืม เดี๋ยวกินกับแกล้ม
หวาน
ลูกชิ้นนี่แซ่บเนาะ
เนาะ
แซ่บพี่น้อง อืม ออกกำลังกายมาเหนื่อย มากินส้มตำสุดยอด อืม ไม่ต้องเหนื่อยดีค่ะ
พักเนอะ
อืม
ครับอืม
พักด้วยครับจ้ะ
ครับ ขาเหลืองสั้นละ
เลิกงานมากแม่ไปฮับ เธอไปเฮ็ดงานเนาะให้อ่อนแปลกป้ายออกกำลังกายกับ รอหับเพิ่น แม่จัดให้หนูแน่ ปลาหมึกกุ้ง ส้มตำเพิ่นมา ไปเที่ยวไปของจันกับหมู่ แห้งกันแล้ว สวงบ่แบบ
โอ้ย เกิดใหม่เลยแหละ
อืมกุ้ง หวาน
โอ้ยเริ่มจะจุกแล้วเลย
อืม
เริ่มกินบ่อยแล้ว
อืม จะกลับแก้มไป
หมูยอมา
อืม
เรียกคอซะไม่เอาเนี่ย
ชอบนั้นเหรอ
ไม่เอาเนี่ยไป
ไม่ชอบหมูยอ อืม
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
อย่าว่าแต่ลูกแม่กับเพชรเอาหมดละ กินหมักแตง เอา
ตายแล้ว โอ้ย ไปไป
บักพริกแห้งกับบักพริกสด บักพริกแห้งมันสิเผ็ดมันน่ากล มันสิเป็นแนวนี้ คำสองคำบ่ปานใด อืม อืม เผ็ด แซ่บเผ็ด
โอ้ย
อืม
อืม
หวานครับ
กรอบกรุบกรุบ
อืมเห็นมันอ่อน
ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
อืม
ให้จะกลับมากินแม่แหละ
แม่ก็บ่ไหวละ
อ้าว มันแสบไปเลยแล้วมันเผ็ด นี่ไหมตรงที่ละลายคนเนี่ย น้ำเจียวเขาหน่อยเนาะเอ้ย
อืม แมนกินอยู่หน้าทงหน้านะคะ
ห่อนห่อน ห่อนห่อนดูแล้ว
อยู่ทงไทยทงหน้า แซ่บขนาด
ไม่เหมือนนะ
กุ้งกินหมดยัง
หมดแล้ว เหลือสองตัวสามตัว
กินแก้เผ็ดไป
โอ้ โอ้
กุ้งปลาหมึกอยู่นี่ก็ยังไม่อยู่
อ่ะ อ่ะ ครับผมไม่ไหม อ่ะ
กินมุมแม่อะไรขอถูกขออภัยบอกเพิ่น
อ๋อครับครับผม
อืม
อ่ะไม่น่าจะยาก
เอาว่า
เขาไปอาบน้ำก็ได้ผม เทปนี้
ไป
อ่า อ่าเอ้ย โอ้ แต่ว่า
เอาจานไปเก็บด้วยลูก
โอ้ โหเลย
<laughs> บ่ค่อยได้กินเผ็ดดอกบ่ค่อยได้เฮ็ดเผ็ดแห้งให้กิน ได้มุมดีค่ะพี่น้องเนาะ มุมนี้มันแจ้งแจ่มดีค่ะ สุดยอดเนาะ ปลาหมึกซื้อมาก ปลาหมึกสีเหลือกุ้งสีเหลือ เราจะเทศรัดหน้าหาแฟน บ่ไหวคือกันพี่น้อง เผ็ด <laughs> เหลือหลายเติบ ไปผ่าเป็นไงเนาะ สองคนแม่ลูก อืม บ่เป็นหยัง กินไม่หมดเดี๋ยวเรามากินใหม่ คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำเนี่ยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะกินมุมมั่ง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องคลิปกินกับประมาณนี้แหละเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะไปแล้วจ้าหลังงานจุ๊บๆสวัสดีจ้ะบ๊ายบายจ้ะเป่าหลายไปได้เพชรพ่อแม่พี่น้องจ้ะเจอกันคลิปหน้า